สวัสดีค่ะ
สามคน
ลูกค้าทุกท่าน
วันนี้
สาธุ หลวงพ่อองค์พระนอน
อะไรบ้างเอ่ยนำเสนอวันนี้
วันนี้ มีผลไม้สามอย่างนะคะ
สดใหม่ๆโคตรนี้เลย โอ้โหโอ้โหมันใหญ่จริงๆทุกคน โอ้โหโอ้โห
เอาว่างไว้ริมนี่แหละ เอาว่างเรียง
โอ้โหโอ้โห
เอาว่างเรียงกันสามอย่างนั่นแหละ
โอ้โห บันไดบันไดอันนี้ให้บอกบันไดบันไดบันไดฮะฮะ
ยังไม่ได้ผูกใช่ไหม ตั้งก่อน
อ๋อหมอนี่อยู่นี่บ่เหรอ
เออ
หมอนี่อยู่กลางหมออยู่หิมบ่
หมอมังคุดอยู่กลางใช่ไหม
นี่อยู่กลางเหรอ
อืม
เอาสั่น
มัน
บันได
มันกลิ้งดีมังคุด เอามันไว้กลางมันจะมีอะไรดะ
กลางมั่งเลยบ่
มันจะมีขวดดันไว้นะ
บันไดเดี๋ยว
ว่าสีออก แค่หมดเลิศเธอ
เฮ้ย
แค่หมดเลิศ
นี่มองว่างอยู่ดิ
นี่ เดี๋ยวจัดเองแหละ แค่หมดเราก็เอาว่างเอานั่นดันไว้เอาล่างมันดันไว้ ไม่ค่อยสวย
อืม
เป็นแมง ข้างมือนึงก็เน่าได้แล้วนี่นี่เน่าแล้วนี่
อืม นี่เอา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 ซะนี่เพื่อเอาดิบ่ สั่งดึงมาเลยเวลาไปขายไปดึงมา
แล้วแต่ลูกพี่ ลูกพี่ว่าดีก็ไม่มีปัญหา ขัดแย้งกันมากก็ไม่ดี
มาดิ มา
มันนั่นทับมันอยู่เลย อ้าว
ทำท่าดึงของขึ้นมาเออ ดึงขึ้นมา เดี๋ยวเอาไหนทุกวันนี่ ทำท่าเกือบบุรีครับ เอาลงไปว่าถึงเกือบน้ำมาไหม ใส่ลืมไปเลย เอาอย่าเสีย เดี๋ยวนี้จะเอาเอามาเก็บเลย
มันได้ฉีดแต่เงาะแหละอย่างอื่นไม่ได้ฉีด
อันนี้ ว่าจะมาไว้กันเราทำลูกไปผ่านอย่าเสีย
ได้มังคุดดำมาเหมือนเดิม มังคุดแดงก็ไม่มี
โอ้ เกือบดิบหมด
ของแซ่บตอนนั้น ปนมา อันนี้ไปขี่แล้ว
ประมาณนี้นะแบบนี้ เอาไล่นี่บอกสรุปว่าครับ
อืม
โอ้อันนี้คือหมอเลือกหมอเนี่ยนะ คือหมอเลือกผมที่ การเลือกนี่ตรงในราคานี่ไปที่ ครับ
เออ ใส่มังคุดกับมือพร้อมกันแล้วเฮาเอาพุ่นละนี่
อืม
อืม
เล่าเนี่ยสิ
อืม
อย่าลืมอย่าลืมสิ นี่นี่ต้นขนาดจับเป็นไรก็พูดหมดเลย โอ้ยเด้อ เอาไปเลย
ผูกติดไว้เลยใช่ไหม ผูกติดไว้แล้วใช่ไหม
เออ ได้ฟองคุณฟอยแล้ว
เลี้ยงสวยๆนะพ่อค้า
นะครับมันมีคนประเดิมเงาะประเดิมแงะให้เราแบบนี้นะ
ก็เหลือไว้ให้ตั้งกิโล
เฮ้ยเดี๋ยวท่านสิบริไฟอยู่นะฮักที่หลังเนี่ย
เออไปเอากิโลมาก่อนสต็อปไว้ก่อน
อันนี้ โอ้โหห้าน แต่งสิ่งเราเลยดิ บิ๊กเบิ้ลมาสู้ผม
โอเคค่ะ เชิญนะคะลูกค้า